สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
แนะนำตัวหน่อยครับน้องชาย
ครับผมจิ๊กซอว์สิทธิ์ไทยแลนด์หรือว่านายกสร้อยตอทอเมียงยองครับ
ครับ วันนี้ชกเปิดหัวปะ
ต่อยคู่ที่สองช่วงที่สองครับ
ช่วง อ๋ออ๋อช่วงสองเออ
ครับ
คู่สองนะ
ครับ
เจอใครอ่ะ
เจอกับยอดอัมรินทร์ครับ
ครับรถสวยจ่าเจตไม่เคยเจอมั้ง
ใช่ครับ ไม่เคยเจอครับ
ครับ เรามวยประเภท
ก็ต่อยหมัดเตะขาครับ
เตะขาต่อยท้องต่อยหน้าล่าสุด ชนะใครไว้
ชนะยอดเหล็กเพชรครับ
ครับสิทธิ์พนมทองใช่ไหมต่อหมอศรีอ่ะ
ยอดเพชรต่อหมอศรีครับ
ครับ ชนะยังไง
ก็ชนะก็ไปชนะปลายๆเหมือนกันครับ
บทเบียดไปเรื่อย
ครับ
นะครับ แข็งแรงมากนะดุเดือดนะวันนั้นนะครับ
ครับ
ร่างกายไฟนี้กับไฟที่ผ่านมาโอเคไหม
ไฟต์นี้
เหมือนกันไหมเฮ้ยดีกว่าเหรอจริงป่ะ
ดีกว่าครับ ครับ
แล้ววันนี้เราจะเดินเกมยกไหนดี
ก็ เรื่อยๆก่อนครับ
เรื่อยๆก่อน
ก็ไปเร่งยกสาม
ครับ น้ำหนักมาเท่าไหร่น้องชาย
ก็มา108.9ครับ
ครับ ขาดเกินไหม
พิกัด ขาดจุดหนึ่งครับ
อ๋อขาดจุดหนึ่งสบาย
ครับ
109วันนี้
109ครับ
น้ำหนักเต็มไหม
ก็
หรือต่ำกว่านี้ได้
108.9ได้ครับ
แต่ต่ำสุด
แปดต่ำสุดครับ
อ๋อ9กำลังดี
ครับ
นะครับ ปีนี้น้องชายอายุเท่าไหร่ครับ
17 ปีครับ
จากจังหวัด
สุราษฎร์ธานีครับ
ฝากแฟนมวยชาวสุราษฎร์หน่อยครับ
ก็วันนี้ก็ฝากช่วยเชียร์ช่วยเป็นกำลังใจด้วยครับเต็มที่แน่นอนครับ
ครับ ขอบคุณครับ ครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวหน่อยครับ
ไอยอดอัมรินทร์รถสายจ่าเจตครับ
ครับ ไฟต์นี้เนี่ยเป็นไฟต์ที่เท่าไหร่ที่เราใช้ชื่อนี้ สี่แล้วมั้ง
ก็ไปที่สี่ครับ
สามไฟต์เป็นไงบ้าง
ก็ชนะหนึ่งแพ้สาม
ครับ ชนะหนึ่งแพ้สอง
แพ้สาม
แพ้สามเลยเหรอ
ครับผม
ชนะใครอะครับ
ชนะเพชรบึงกาฬครับ
ครับ โอ้ที่เขาสดๆนะ
ครับแล้ว ครับ
แล้วแพ้ใคร
ก็แพ้ไอ้ อะไรวะนะนิโรธพวกแหลมโพแล้วก็ ไอ้อะไร
อีกตัวหนึ่ง
อีกตัวหนึ่ง
จำได้ไหม แต่ล่าสุด
ใช่ ใช่สันติอุบลครับ
อ๋อมวยซ้าย ดอกไม้ป่า แพ้ดอกไม้ป่า แพ้แหลมโพ แพ้นิโรธ
ครับผม
แต่แพ้ของโหดเลยนะ
ครับผม
วันนี้เจอจิ๊กซอว์เป็นไงวางแผนไว้ยังไง
ก็ตามเกมครับ
ครับ เขาเดินเราก็ ฉาบฉวยจุกจิก
ครับผม
ดักทีบดักเตะ
ครับผม
ซ้อมมากี่วันไฟนี้
2 อาทิตย์กว่า
ครับ
ครับ
ซ้อมจากเจตมีใครเป็นคู่ปล้ำ
มียอดศึกสรรตัวใหญ่ๆ
ครับ
ครับผม
โอ้ยอดเสกสรรนี่130นะ
ร้อย
ปล้ำเหรอ
124 123
ยอดเสกสรรนะอ๋อเราไม่ถึง130เลยเนี่ย
ครับผม ไม่ถึง
ร่างกายก็ ใช้ได้เลย วันนี้ลดน้ำหนักไปเท่าไหร่
ไม่ได้ ก็ ประมาณ.6ครับ
ครับ ปีนี้น้องชายอายุเท่าไหร่แล้วครับ
21
จากจังหวัด
ศรีสะเกษ
ไปปล่อยเท่าไหร่
54
ครับ วันนี้เกิดไหม จ่าเจตว่าไงบ้าง
จะทำให้ได้ครับก็เกิดให้ได้ครับ
ครับ
แต่หวังไว้
อาชีพขั้นต่ำ
ก็ต่ำมีอยู่แล้ว20,000
20,000 30,000มีอยู่แล้ว
ครับผม
ครับ
20,000-30,000
ฝากแฟนมวยหน่อยน้องชาย
ก็เป็นกำลังใจให้ด้วยครับ
ครับ
เต็มที่แน่นอนครับจะเกิดให้ได้
โอเค ขอบคุณครับ